สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านมื้อนี้ พามาเบิ่งพิณงามบ้านท่าเรือเด้อครับ <laughs> เพื่อเป็นข้อมูลในการเลือกซื้อ ของผู้ที่สนใจอยากสิเล่นครับ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ศูนย์รวมเครื่องเสียงดนตรีพื้นเมืองอีสาน แต่เป็นร้านเครื่องดนตรีพื้นเมืองเนาะครับ
ครับมี
อันนี้บ้านหยังครับนี่
บ้านท่าเรือครับ
บ้านท่าเรือ
ครับ บ้านบ้านแต่แต่กี้เขาเอิ้นบ้านแต่แต่กี้
ที่เอิ้นบ้านแต่
ครับ
เขาว่าบ้านนี่ มันเป็นราชาแห่งดนตรีพื้นเมืองเลย
ครับ
แม่นบ่ครับ
แม่น
เฮ็ดแทบทุกเฮือนว่าซั่นเขาว่า
แม่นครับเบิดหมู่บ้านนี่เฮ็ดหลายเรือนเลยครับ
โอ้เฮ็ด เฮ็ดหลายเฮือนเลยแม่นบ่ครับ เอามื้อนี้มาฮอดแล้ว อันเอาอันกล้องซูมมาทางนี้ดู นี่มาเบิ่งนี่ มื้อนี้จุดประสงค์สิมาเบิ่งนี่คืออยากได้ พิณโป่ง
ครับ
พิณโป่งแต่แต่แต่เป็นพิณเอ่อโป่งไฟฟ้า อ่า อันนี้ก็เป็นพิณโป่งไฟฟ้าเนาะครับเนาะนี่เนาะ
แม่นครับ
เอ่อแต่คือใบเบิ่งคือใบประดู่เว้ยนี่
เป็นไม้รักครับคันภาษาอีสานเราก็ไม้น้ำเกี้ยง
โอ้แม่น้ำเกี้ยง
ครับ
งามงามแต่ว่ามันบ่กินคนได้เนาะไม้เกี้ยงตามธรรมดามัน
ปกติกินครับแม่นครับแต่ว่าอันนี้เฮ็ดเฮ็ดแบบบ่กินคนแล้ว
มันสิมันสิแพ้
<laughs> เฮ็ดมาอย่างดีแล้ว
อันนี้อันนี้ไม้หยังครับไม้ไม้ไม้ที่ที่มัน
นี่ไม้สักทองครับ
โอ้ไม้สักทอง
แม่นครับ
ราคานี่ขึ้นอยู่กับไม้แม่นบ่ครับ
ขึ้นนำไม้พร้อมครับแล้วก็ขึ้นนำอะไหล่พิณพร้อม
อ๋อ กินเอาน้ำไม้น้ำอะไรเนาะครับเนาะ
ครับ
เอาอันผมถามเนี่ยพิณโป่งธรรมดาตัวนี้มันราคาเท่าไหร่เท่าแก่
ตัวนี้สองพันห้า
ตัวนี้ราคา สองพันห้าร้อย อ่าตามตามผมเห็นอยู่ในอัน เว็บที่ลงครับตัวนี้ผมเบิ่งอยู่ชื่อได้อยู่
แม่น
อ่าตัวนี้ก็ตัวนี้มันเป็นพิณ
เป็นโป่งไฟฟ้า
เป็นไฟฟ้าราคาก็สิแพงขึ้นเนาะเท่าไหร่ครับนี่
แม่น สองพันเก้าครับ
อ๋อสอง
เพราะมันมีอะไหล่อย่าง
อ๋อ มีหย่องตัวนี้แล้วเนาะ
ครับตัวนี้ยองใหม่ธรรมดา
โอ้ธรรมดา นั่นแล้วแต่คนมัก เอาเกาะให้แน่ เอามื้อนี้ช่อง ดับเบิลยู เจ ดี ที Channel เด้อ <laughs> มาถ่ายทำที่จริงเจตนาก็อยากได้นั่นล่ะมาเบิ่งแหละแต่ว่า มื้อนี้ ยังบ่เอาก่อน เด้อเฒ่าแก่เด้อ อาจสิ เป็นกีตาร์ไปแล้วพวกนี้ พวกนี้นี่ยี่สิบสี่เฟสยี่สิบสี่เฟสกับกีตาร์เฟสเฟสเฟสกีตาร์
ครับ ส่วนอันนี้เฮ็ดออกมาครับก็ขายได้เล่นบ่ได้
ใช้มันขอเบิ่งอันที่มัน อันนั้นสี่สายเนี่ยเป็นพิณโป่งไฟฟ้าสี่
บ่ได้บ่ เพราะว่ามัน บ่ค่อยมีคนซื้อ เลยขายลูกค้าสั่งเอา
โอ้ปานไม้พะยูงแท้
ไม่บักมี่ บักมี่ย้อมดำ ไม้พะยูงเป็น ตัวนี้
มาให้เบิ่งนะครับ
เอาอยู่โรงงานอีกตัวหนึ่งครับมันบ่ทันได้เอา
เอาแก้เกาะในผมยำเบิ่ง
บ่ครับแต่
โอ้คือทางเด้อเดี๋ยวเนาะ โอ้โอ้นี่มันมีห้อนมีหนามอยู่ โป่งพะยูงขาว เป็น เป็นโมเดล พวกแป้นมันพะยูงอยู่บ่